จิตใจของข้าพระองค์จะอิ่มหนำดังได้กินอาหารชั้นเลิศ และปากของข้าพระองค์จะสรรเสริญพระองค์ด้วยริมฝีปากที่ชื่นบาน เมื่อข้าพระองค์ระลึกถึงพระองค์ขณะอยู่บนที่นอน และใคร่ครวญถึงพระองค์ทุกๆยาม
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสถานีบ้านพระพร ประจำวันที่ 14 มิถุนายน 2022 สำหรับพระธรรมที่จะนำมาแบ่งปันในวันนี้นะคะ กล่าวไว้ในฮาบากุก บทที่ 2 ข้อที่ 2 ถึง 20 ค่ะ แล้วพระยาเวห์ตรัสตอบข้าพเจ้าว่าจงเขียนนิมิตนั้นลงไป จงเขียนไว้บนแผ่นป้ายให้ชัดเจน เพื่อให้คนที่วิ่งอ่านได้คล่อง เพราะว่านิมิตนั้นยังรอเวลาของมันอยู่ มันกำลังรีบไปถึงความสำเร็จ มันจะไม่มุสาถ้าดูช้าไป ก็จงคอยสักหน่อย มันจะมาถึงแน่นอน คงไม่ล่าช้านัก ดูเถิดคนหยิ่งจองหองจิตใจภายในเขาไม่ซื่อตรง แต่ว่าคนชอบธรรมจะดำรงชีวิตอยู่ด้วยความซื่อสัตย์ ยิ่งกว่านั้น เหล้าองุ่นเป็นของอันตรายวางใจไม่ได้ คนจองหองจะไม่ได้พักสงบ คอของเขาเปิดกว้างดุจแดนคนตาย และเขาเหมือนมัจจุราชที่ไม่รู้จักอิ่ม เขากอบโกยประชาชาติทั้งสิ้นมาเพื่อตัวเอง และรวบรวมทุกชนชาติมาเป็นคนของตน ประชาชาติทั้งหมดนี้จะยกคำเย้ยหยันกล่าวแก่เขา และยกคำปริศนาเยาะเขาไม่ใช่หรือว่า วิบัติแก่ผู้สะสมสิ่งที่ไม่ใช่ของตนไว้ ยังอีกนานเท่าใดนักที่เจ้าจะบรรทุกของที่ยึดเป็นประกันไว้เต็มตัว เจ้าหนี้ของเจ้าจะไม่ลุกขึ้นมาอย่างฉับพลันหรือ และผู้ที่ทำให้เจ้ากลัวจนตัวสั่นจะไม่ตื่นขึ้นหรือ แล้วเจ้าก็จะเป็นเหยื่อของพวกเขา เพราะเจ้าปล้นมาหลายประชาชาติแล้ว ชนชาติทั้งสิ้นที่เหลืออยู่ ก็จะมาปล้นเจ้า เพราะเจ้าทำให้โลหิตมนุษย์ตกและทำการทารุณต่อแผ่นดิน ต่อนครและต่อชาวนครนั้นทั้งสิ้น วิบัติแก่ผู้ที่ได้กำไรมาสู่เรือนของตนด้วยความชั่ว เพื่อจะวางรังของตัวให้สูงเด่นขึ้น เพื่อให้พ้นจากอันตราย เจ้าได้ออกอุบายหาความอับอายมาสู่เรือนของเจ้า โดยกำจัดชนชาติเป็นอันมากเสีย เจ้าทำบาปต่อตัวเอง เพราะศิลาจะตะโกนออกจากกำแพง และคือจะขานตอบจากส่วนที่เป็นไม้ วิบัติแก่ผู้สร้างเมืองด้วยโลหิต และก่อตั้งนครขึ้นด้วยความชั่ว ดูเถิดที่บรรดาประชาชาติตรากตรำทำงานก็เพื่อให้ไฟเผาผลาญ และชนชาติทั้งหลายทำงานจนเหนื่อยล้า ก็เพื่อความว่างเปล่า ที่เป็นเช่นนั้นเพราะพระยาเวห์จอมทัพไม่ใช่หรือ เพราะว่าพิภพจะเต็มไปด้วยความรู้ในเรื่องพระสิริของพระยาเวห์ ดั่งน้ำที่เต็มทะเล วิบัติแก่ผู้ที่ทำให้เพื่อนบ้านดื่มเหล้า ผู้เคล้าความโกรธของตนเข้าด้วย และทำให้เขามึนเมา เพื่อจะเพ่งดูความเปลือยเปล่าของเขา เจ้าจะเต็มไปด้วยความอับอายไม่ใช่ด้วยศักดิ์ศรี เจ้าจงดื่มเองสิ แล้วก็เปลือยกาย ถ้วยซึ่งอยู่ในพระหัตถ์ขวาของพระยาเวห์จะเวียนมาถึงเจ้า แล้วความอับอายจะปกคลุมศักดิ์ศรีของเจ้า ความทารุณที่เจ้าทำแก่เลบานอนจะท่วมเจ้า ความพินาศของสัตว์ป่าจะทำให้เจ้ากลัว เพราะเจ้าทำให้โลหิตมนุษย์ตกและทำการทารุณต่อแผ่นดิน ต่อนครและต่อชาวนครนั้นทั้งสิ้น รูปแกะสลักให้เป็นประโยชน์อะไรเล่า คือรูปที่ช่างได้แกะสลักไว้ รูปหล่อโลหะอันเป็นครูสอนความเท็จให้ประโยชน์อะไรเล่า เพราะช่างย่อมวางใจในสิ่งที่เขาสร้างขึ้น แม้เขาสร้างรูปเคารพที่พูดไม่ได้ วิบัติแก่ผู้กล่าวแก่สิ่งที่ทำด้วยไม้ว่าจงตื่นเถิด กล่าวแก่หินใบ้ว่าจงลุกขึ้นเถิด สิ่งนี้สั่งสอนอะไรได้หรือ ดูเถิด สิ่งนั้นหุ้มด้วยทองและเงิน แต่ไม่มีลมหายใจในสิ่งนั้นเลย แต่พระยาเวห์สถิตในพระวิหารบริสุทธิ์ ของพระองค์จงให้ทั่วแผ่นดินโลกสงบนิ่งต่อพระพักตร์พระองค์เถิด และในเอเฟซัสบทที่ 2 ข้อที่ 4 ถึง 5 กล่าวไว้ว่า แต่พระเจ้าทรงเปี่ยมด้วยพระเมตตา พระองค์ทรงรักเราโดยความรักอันใหญ่หลวงของพระองค์ ถึงแม้ว่าเราเป็นคนตาย เนื่องจากการละเมิด พระองค์ยังทรงทำให้มีชีวิตอยู่ร่วมกับพระคริสต์ พวกท่านได้รับความรอดแล้วด้วยพระคุณ สดุดีบทที่ 73 ข้อที่ 26 กล่าวไว้ว่า ร่างกายและจิตใจของข้าพระองค์จะวายไป แต่พระเจ้าทรงเป็นกำลังใจและเป็นมรดกส่วนของข้าพระองค์เป็นนิจ มัทธิวบทที่ 19 ข้อที่ 26 กล่าวไว้ว่า พระเยซูทอดพระเนตรดูบรรดาสาวก และตรัสว่าสิ่งนี้เป็นไปไม่ได้สำหรับมนุษย์ แต่ทุกสิ่งเป็นไปได้สำหรับพระเจ้า คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ สมมุตินะคะว่าคุณใช้ชีวิตโดยความเชื่อ แต่คุณยังไม่เห็นคำสัญญาของพระเจ้าเป็นจริงในชีวิตของคุณเลยล่ะ คุณกล้าที่จะเชื่อไหมว่าพระองค์จะรักษาพระสัญญาของพระองค์ ไม่ว่าคุณไม่ได้มีโอกาสได้เห็นมันในเวลาที่คุณอยู่บนโลกนี้ มันเป็นไปได้หรือไม่ที่คุณจะเติบโตใกล้ชิดกับพระเจ้าถึงขนาดที่คุณยังจะรักและรับใช้พระองค์แม้ว่าคุณจะผิดหวัง ผู้เผยพระวจนะฮาบากุกนะคะ เป็นครูที่ดีสำหรับพวกเราเกี่ยวกับบทเรียนนี้ เพราะว่าเขาต้องรอจนกระทั่งคนรุ่นถัดมาที่พระเจ้าทรงรักษาสัญญาและลงโทษชาวบาบิโลน นั่นเป็นเวลานานมากสำหรับการรอคอยนะคะ แต่พระเจ้ายังคงสัตย์ซื่อค่ะ ผู้เผยพระวจนะฮาบากุกนะคะ ได้มอบคำสามคำเล็กๆที่เราสามารถจะยึดเหนี่ยวเมื่อดูเสมือนว่าพระเจ้ายังไม่ได้ทรงช่วยในสิ่งที่พระองค์สัญญา ไม่ว่าอะไรก็ตามนะคะ ที่คุณกำลังเผชิญหน้าอยู่ อย่าปล่อยคำสามคำนี้ไปเป็นอันขาดค่ะ ถ้าคุณนะคะต้องการที่จะติดสนิทกับพระเจ้า ไม่ว่าอะไรก็ตาม นี่เป็นสามคำที่คุณต้องจดจำระหว่างการเดินทางไปสู่ความสนิทสนม และความไว้วางใจ และความเชื่อในพระเจ้าอย่างสุดใจค่ะ แต่พระเจ้านะคะ คุณจะพบคำเหล่านี้ในพระธรรมฮาบากุกบทที่2ข้อที่20ค่ะ ภายหลังที่ผู้เผยพระวจนะยอมรับว่าเขาไม่ชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น เขากล่าวว่าแต่พระเจ้า ทรงสถิตในพระวิหารบริสุทธิ์ของพระองค์ จงให้ สิ้นทั้งพิภพอยู่สงบต่อพระพักตร์พระองค์เถิด โลกอาจจะกลับตาลปัตรนะคะแต่พระเจ้าก็ยังสถิตอยู่ที่นั่น เมื่อคุณไม่รู้จะหันหน้าไปทางไหนเมื่อความคิดของคุณและทรัพย์สินของคุณหมดสิ้นไป เมื่อการควบคุมสถานการณ์ของคุณสับสนไปหมด พระเจ้ายังคงสถิตอยู่ที่นั่นค่ะ เมื่อเข่าของคุณปวดเมื่อยจากการคุกเข่าอธิษฐานแต่คุณไม่สามารถบอกได้ว่าพระองค์ฟังอยู่บ้างหรือไม่ พระองค์ก็ยังคงสถิตอยู่ที่นั่น ไม่ว่าอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณพระเจ้าทรงสถิตในพระวิหารบริสุทธิ์ของพระองค์นะคะ คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านคะเราก็ดำเนินรายการมาถึงช่วงสุดท้ายช่วงที่เราจะมาอธิษฐานด้วยกันค่ะ องค์พระผู้เป็นเจ้าขอทรงโปรดให้ข้าพระองค์พบกับการทรงสถิตของพระองค์ ในรูปแบบใหม่ได้ไหม ขอพระองค์ทรงโปรดเปิดเผยให้ข้าพระองค์ทราบว่าพระองค์อยู่ใกล้เพียงใด อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามารับฟังรายการในวันนี้นะคะ หวังว่าสิ่งนี้จะเป็นพระพรสำหรับทุกท่าน สำหรับวันนี้ต้องจากลากันไปแล้ว แล้วพบกันใหม่ในวันถัดไป ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ